ค่ำวานนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระตำหนักจิตรลดารโหฐานไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศในการถวายพระกรยาหารค่ำเพื่อถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร และเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระพระราชสวามี ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ถวายของขวัญแด่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองคือเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมสัมพันธไมตรีราชวงศ์ไทยอังกฤษ ประกอบด้วยเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีกาญจนาภิเษกและเหรียญที่ระลึกสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองทรงมีพระชนมายุเจ็ดสิบพรรษาพร้อมด้วยหนังสือประวัติความเป็นมาสัมพันธไมตรีระหว่างสองราชอาณาจักรและสองราชวงศ์ มีพระบรมฉายาลักษณ์คู่ประดับพระปรมาภิไธยย่อภปรทองคำลงยาขันน้ำพานรองถมทองพระกระเป๋าถมทองลายภาพช้างในป่าหิมพานต์ผ้าไหมเชิงเทียนนิลและหนังสือมูลนิธิศิลปชีพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ส่วนของขวัญที่ถวายแด่เจ้าชายฟิลิปได้แก่เต่านิลภาพไม้แกะสลักรูปสัตว์นานาชาติในป่าหิมพานต์ สำหรับของขวัญที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองและพระราชสวามีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือจานเงินขนาดใหญ่ประดับลายทองที่ขอบอัลบั้มภาพถ่ายโบราณที่มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และพระราชหัตถเลขาสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียจากสมุดทรงพระอักษรเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนออสบอนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในปีนั้นและของขวัญที่ถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถคือชุดน้ำชารวมแปดชิ้น หลังจากพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะองคมนตรีคณะรัฐมนตรีและคณะทูตานุทูตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วทรงพระดำเนินสู่ห้องท้องพระโรงกลางเพื่อทรงร่วมงานถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสว่าการเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทยของทั้งสองพระองค์ในครั้งนี้มีความหมายสำคัญยิ่งอันควรจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติทั้งสองว่าเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้มีโอกาสต้อนรับสมเด็จพระราชินีนาถแห่งสหราชอาณาจักรถึงสองครั้ง จากนั้นสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองมีพระราชดำรัสตอบโดยสรุปว่าทรงรู้สึกยินดีที่ได้มาเยือนประเทศไทยในปีกาญจนาภิเษกนี้
At the state banquet on that occasion,
และทรงตระหนัก ถึงความเทิดทูนและความจงรักภักดีที่พสกนิกรไทย
I addressed Your Majesty in Thai fashion as Sir and Brother.
มีต่อองค์พระมหากษัตริย์ที่ ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลก
I repeat it tonight
ประเทศไทยที่ข้าพเจ้าพบเห็นในวันนี้มีความก้าวหน้า
with heartfelt sincerity.
มีความเป็นประชาธิปไตย แต่ก็ยังธำรง รักษามรดกทางวัฒนธรรมที่
We are particularly glad to visit you in Your Majesty's fiftieth anniversary year
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในขณะที่ ประชาชนชาวไทยยังมีไมตรีจิตต่อผู้ มาเยือนอย่างไม่เสื่อมคลาย
and to witness at first hand the respect and devotion of the Thai people
ในช่วง ยี่สิบห้าปีที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่าง ประเทศเรายังพัฒนา
to the world's longest reigning monarch.
ต่อเนื่องในหลายๆด้าน การโทรคมนาคม
Prince Philip and I extend our personal congratulations to you on your golden acquaintance
ที่รวดเร็ว และ การเดินทางที่สะดวกสบาย ทำให้เราใกล้ชิดกัน ยิ่งขึ้น ในแต่ละปีประชาชนของทั้งสองประเทศหลายพันคนไปมา
with your beautiful country and warm-hearted people.
หาสู่กัน โดยมีวัตถุประสงค์ทั้งทางด้านธุรกิจ
I offer a toast to Your Majesty's good health,
การศึกษา การพักผ่อน ในขณะที่ความสัมพันธ์ด้าน พาณิชย์วัฒนธรรม
to that of Queen Sirikit,
และการกีฬาก็งอกงามตลอด
and to the happiness and continued well-being of the Thai people.
เวลา ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ ดีของมิตรภาพในอนาคต พระองค์รู้สึกยินดีต่อสัมพันธภาพอันดีเลิศระหว่างรัฐบาลของราชอาณาจักรไทยและอังกฤษ ที่ได้มีการหารือร่วมกัน เกี่ยวกับการแก้ปัญหาความขัดแย้ง หรือภัยคุกคามต่างๆ ทางด้านยาเสพติด และที่ก่อการร้าย รวมทั้งปัญหาอาชญากรรม และเชื่อว่าประเทศไทยจะมีบทบาทแก้ปัญหาดังกล่าวเพิ่มขึ้นโดยลำดับ